วัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Skibidi Tower Defense กันนะครับผม โดยในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว Ultimate Titan ที วี Man นะครับ Ultimate Titan ที วี Man ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับผม อ่ะ ค่าวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนะ เพราะว่า คือสั้นง่ายๆได้ใจความนะครับผม อ่ะ ค่าวางอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ วงเริ่มต้น เอ่อ อันนี้ผมมี มี buff sniper นะครับ ความจริงมันวงเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ <coughs> ยี่สิบห้า นะครับผม อ่ะ cooldown สองวินะครับ damage อยู่ที่ สองพัน ในเลเวลที่หนึ่งนะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ หนึ่งพัน ครับ ใช้เงินอัปเกรดจากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองนะครับ ใช้ สองพันห้าร้อย ในเลเวลที่สองนะครับ damage อยู่ที่ สามพัน นะครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ ห้าสิบสี่หารสอง ยี่สิบสองนะครับ ใช่ปะ น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ใส่ buff sniper มา cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด วินะครับ ดี พี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับผม จากเลเวลสองไปเลเวลสาม ใช้เงิน ห้าพัน นะครับผม damage อยู่ที่ ห้าพัน ระยะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ความจริงแต่มี buff sniper อยู่ที่ หกสิบ นะครับ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ดี พี เอส สามพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับผม ในเลเวลที่สาม จากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย ในการอัปเกรดนะครับผม แล้วก็มี damage อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ระยะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ cooldown หนึ่งจุดสาม วินะครับผม แล้วก็ ดี พี เอส อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า นะครับ และในเลเวลที่สี่ไปเลเวลที่ห้านะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ระยะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับ แต่ผมมี buff sniper เป็น แปดสิบ cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ก็นี่ก็คือทั้งหมดของ Ultimate Titan ที วี Man นะครับผม ก็มีทั้งหมด ห้า เลเวล แล้วก็ไม่มี skill ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นตัวโดดๆเลยนะครับผม คือความสามารถในการตีแบบ เอ โอ อี นะครับผม แค่นั้นแหละนะ คือข้อดีมันคือ เอ โอ อี นะครับผม ที่เห็นกรงเล็บที่เห็นดาบเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ใช้เฉพาะตอนที่มันเลเวลหนึ่งนะครับผม ก็เสียงในคลิปนี้อาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัดเนาะ ก็สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ เอ่อในเวลานี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันยังไงก็ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับผม ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ